สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อนะคะ วันนี้เราก็จะมาจะมาให้ดูทุกคนดูว่าเบื้องหลังของการแต่งหน้าวันนี้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงดู เพื่อนก็อยู่ข้างหลังกันแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยโอเค นี่เบื้องหลังก็ ทุกคนอย่าตกใจนี่เพื่อนนำ <laughs> ก็ ร่องไม่ชัดอะ
จ้ะไอ้ตั้ง
บรรยากาศเลิกเรียนเดี๋ยวกลับมาเจอเพื่อน สภาพ ไข่ตั้ง นักสุดอยู่คนเดียว
กูขอแบบดัง
ที่ ไอ้สาหันมาดิ
มึงมีเราไปดู